มาพี่น้อง เมนูมื้อนี้ ต้มปลาค่อไข่ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ถ้าเบิ่งแซ่บๆมื้อนี้ มาพี่น้องต้มปลาค่อขั้นตอนแรกก็ใส่เครื่องเทศลงไปครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ต้นข่าครับ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกลงไปครับ ไว้สักพักพอน้ำเดือดแล้วก็เอาปลามาลงเลยครับพี่น้อง น้ำเดือดได้ทีแล้ว เอาปลาลงเลยครับอุ้ยไข่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ พี่น้อง หลังสุกแล้วก็ไข่มดแดงครับ ใส่เลยครับ ใส่ไปเลยไข่มดแดงครับ แม่เน้นๆต้องใส่ตอนน้ำมันร้อนๆครับพี่น้อง ให้ไข่มดแดงมาสุกครับคันสุกแล้วมันสิขึ้นขาวสิครับ ต้มปลาค่อใส่หมดไข่มดแดง แล้วก็ตามด้วยหอมครับ ใส่ลงไปเลยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย หอมให้มันหอมคน คนพอสำเร็จหนึ่งเสร็จเรียบร้อยพี่น้องอุ้ยไข่ ไข่เน้นๆเลยนี่มีแต่ไข่เลยไข่ปลาไข่ สีสันพี่น้อง ต้มปลาค่อใส่ไข่มดแดงแซ่บๆมาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้มาครับผม